สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดค่ะ วันนี้ก็วันที่ 7ธันวาคม 63 นะคะ วันนี้ลูกค้าสั่งอนาคอนด้ามาหลายชุดเลย มารับเองหน้าร้าน 3 ชุด และส่งให้ลูกค้าออนไลน์อีก 6 ชุดค่ะ ค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจอนาคอนด้านะคะ จะมารับเองที่หน้าร้านก็ยินดีหรือจะสั่งให้ส่งออนไลน์ก็พร้อมเสมอถ้าเธอต้องการนะคะ ค่ะ ลูกค้าจากกรุงเทพค่ะ ชุดนี้นครสวรรค์ค่ะ มารับเองที่หน้าร้านนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่อุดรจังหวัดเลยนะคะ ลงมารับเองที่หน้าร้าน ส่วนลูกค้าออนไลน์นะคะ ถ้าลูกค้าสั่งทาง Shopee Lazada หรือเว็บไซต์เพจ เจ๊ก็จะแยกส่งให้อย่างนี้นะคะ เพลา
เจ๊ก็ขายหมดแล้วมันบอกอะ
1 ชิ้น
ตลก
ตัวหัวปั๊มอีก
เดี๋ยวเราก็ได้มาอีก
1 ชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ หัวปั๊มมันก็จะลังค่อนข้างใหญ่ น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณเกือบ 24 โลอะค่ะ รายชื่อลูกค้าเจ๊ก็จะบันทึกไว้นะคะ ไว้ดูประวัติ วันนี้ก็ขายได้ 9 ชุดค่ะ มี 6 นิ้ว 4 ตัว 8 นิ้ว 2 ตัว และ 4 นิ้วอีก 3 ตัว จัดส่งจริงไม่มั่วนิ่มค่ะ ส่งถึงบ้านให้ชัวร์นะคะ นี่รายการทั้งหมดของวันนี้ก็มีทั้งอนาคอนด้าลูกค้า Lazada และลูกค้าทาง Shopee นะคะ ก็จะบันทึกไว้ให้ ใครสนใจหน้า 4 หน้า 6 หน้า 8 สอบถามได้ค่ะ น้องๆเขาก็จะ packing แยกให้อย่างดีนะคะ อันนี้ขนส่งเบสและขนส่งของเคอรี่ Lazada ก็มารับไปแล้วบางส่วนนะคะ เราส่งจริงส่งชัวร์ถึงบ้านลูกค้าสะดวกโอนเงินหรือจะเก็บปลายทางแจ้งได้ค่ะ ติดต่อ Facebook เจ้โหดบุญสุขเกษตรนะคะ เพื่อนเต็ม 5,000 คนกดติดตามได้ หรือจะทัก inbox เพจร้านก็ได้นะคะ เจ้โหดการเกษตร ชื่ออาจจะน่ากลัวแต่ตัวจริงน่ารักนะคะ ใจดีค่ะ มาหน้าร้านก็มาซื้อหรือสอบถามให้ประกอบได้ยินดีให้บริการค่ะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ วันอาทิตย์หยุดงดรับสายงดตอบไลน์ค่ะ